ก็ฝากไปกดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องของเพื่อนผมนะครับ อะไรนะช่อง SFJ นะครับ บอกเลยช่องนี้ไม่ครบเท่าไหร่นะ เอาสักถ้าช่องนี้ไม่ได้40 sub หรือ30ถ้าช่องนี้ไม่ได้30 sub ผมบอกเลยผมจะไม่ทำนะครับ ผมจะเปลี่ยนไปทำ Roblox แทน ซึ่งมันคือหน้าเบื่อโคตรเดี๋ยวต้องมานั่งฟาร์มตีบอส อยากเลือกเอานะ อยากให้เล่นไหมครับ หรืออยากเล่น Roblox ถ้าไม่อยากเล่น Roblox ก็ปล่อย27คนไป หรือไม่ก็ปล่อยไปไม่ถึง30คน หรือถึง30คนแล้วผมจะมาทำไหมครับ ต่อ จาก เดิม แล้วก็เมนแรกยังให้ขอได้1 mod แต่ถ้าขอหมด แต่ถ้าขอแบบ1 mod นะครับย้ำนะว่า1 mod ไม่ใช่เป็นคนนี้นะนี่ คนไหนวะ คนไหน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  คนไหนคนไหนคนไหน คือแบบคนนึงอ่ะนี่ในคลิปนี้ คือขอมากเกินไป ขอมากเกินไปนะ มากเกินไปจริงๆนะแจก mod Minecraft ทั้งหมดที่มีใน Minecraft เวอร์ชัน มันมากเกินไปนะ คือถ้าอยากได้จริงๆนะให้เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ ให้พิมพ์ไปเลย อยากได้ mod อะไรพิมพ์ไปเลย mod แล้วก็นี่ไง 1.12.2 แล้วก็กดค้นหาไป นี่ เจอนี่กดถ้าเจอแบบ ww99 w w w 9 minecraft edt เนี่ย กดเข้าไปเลย แล้วคุณก็เจอหา mod 1.12 อะไรที่มันมีหามาเอาเลย ในนี้มี mod 1.2 ทั้งหมด ก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม